วิธีการปรับใช้งานเก้าอี้ ฟังก์ชันต่างๆที่เก้าอี้รุ่นนี้สามารถทำได้คือ หนึ่ง การปรับขึ้นลงพื้นฐาน สอง ตัวปรับอันแรกคือการปรับระดับการเอนของพนักพิงหลัง ดันตัวปรับลงและดันตัวไปกับพนักพิงเพื่อปรับระดับ หรือดันตัวปรับขึ้นเพื่อล็อกพนักพิง สาม ตัวปรับอันที่สองคือการสไลด์เบาะไปข้างหน้าหรือหลัง หากต้องปรับเบาะไปด้านหน้าหลัง ให้เราล็อกพนักพิงหลังก่อน จากนั้นดันตัวปรับเพื่อเลื่อนเบาะไปข้างหน้าหรือหลังตามต้องการ สี่ ส่วนของที่เท้าแขน สามารถปรับระดับขึ้นลงได้สี่ระดับ สามารถกดปุ่มด้านข้างที่เท้าแขนเพื่อยกปรับระดับได้เลย ห้า ที่เท้าแขนสามารถปรับซ้ายขวาเข้าหาตัวหรือออกจากตัวได้ หก การปรับระดับพนักพิงหลัง จะสามารถปรับระดับได้ห้าระดับโดยการยกพนักพิงหลังขึ้น เจ็ด สามารถปรับระดับขององศาของที่รองคอ และปรับระดับสูงต่ำของที่รองคอได้ค่ะ